สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูกระเพราเห็ดรวมค่ะ เป็นเมนูกับข้าวที่อร่อย ทำง่าย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะวัตถุดิบก็จะมีเห็ดต่างๆตามชอบนะคะ ใครชอบเห็ดอะไรก็ซื้อตัวนั้นมาได้เลย แล้วก็ใบกระเพรา หมูสับ พริกกระเทียม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำมัน ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำ ก่อนอื่นก็นำใบกระเพรามาเด็ดเตรียมไว้ค่ะ แม่ลุงซื้อมากำหนึ่งกำละสิบบาทนะคะ ก็จะใช้ให้หมดนี่เลยนำใบกระเพรามาล้างให้สะอาดดีเลยนะคะ เอาเห็ดต่างๆมาล้างต่อเลยค่ะ ตำพริกกับกระเทียมต่อเลย จะตำให้ละเอียดหรือว่าเอาพอแตกก็ได้นะคะใส่น้ำมันลงไปตามด้วยพริกกระเทียมผัดให้หอมดีเลยค่ะ พอดีแม่ลุงมีหมูสับติดตู้เย็นอยู่นิดนึงนะคะ ก็จะใส่ลงไปด้วยจะได้มีสารอาหารครบ แต่ถ้าใครผัดเพื่อสุขภาพจริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ผัดหมูให้สุกดีเลยนะคะ ถ้าใครชอบทานหมูสับก็สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบได้เลย หมูสุกดีแล้วก็ใส่เห็ดลงไป ผัดเห็ดให้สุกดีเลยค่ะ แล้วค่อยปรุงรสชาติ เห็ดเขาจะมีน้ำในตัวนะคะทุกคน ผัดไปผัดมาเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็ซึมออกค่ะ เห็ดก็สุกดีแล้วนะคะ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนี้ชิมรสชาติดูว่าชอบรสประมาณไหน อืม รสชาติโอเคเลยค่ะ กลมกล่อมมากๆ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่เป็นใบกะเพราลงไป ผัดใบกะเพราให้พอสลดนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูกระเพราเห็ดรวมนะคะ ใครที่ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ชอบทานเห็ด ไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ